สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่channel วิมลท่าแพนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าตัว CITIZEN FUGU นะครับ Limited Edition นะครับก็หลังจากที่เพื่อนๆดูเจ้าตัวหน้าเขียวแล้วก็ตัวหน้าดำที่ผมรีวิวตัวล่าสุดไปนะครับ กลับมาคราวนี้ก็รุ่นใหม่เลยนะครับ จริงๆอ่ะฟูกุเนี่ยที่เป็น Limited ที่ผมเพิ่งรีวิวไปเนี่ยไม่กี่เดือนเนี่ยจริงๆมันออกมาได้เป็นปีนะครับหลายพอสมควรละปี 2 ปีแล้วนะครับ แล้วก็พอมาปี 2020 ก็จะออกมาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้เพื่อนๆจะได้ดูเป็นทั้งหมด 4 เรือนเลยนะครับ แต่วันนี้ผมหยิบยกมาจะเป็นตัว Limited Edition นะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นตัวที่โดดเด่นที่สุด แล้วก็เป็นตัวที่ว่าแบบแจ่มที่สุดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆกันก่อนนะครับ ก็ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ อะไรต่างๆเนี่ยก็จะออกคล้ายๆเดิมแหละนะครับ แต่ตัวนี้ก็จะอัปเกรดตามคำเรียกร้องของคนใส่จริงๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระจก sapphire นะครับ หรือว่าตัวขนาดตัวเรือนที่ทำออกมาใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของเจ้าตัวฟูกุตัวปีล่าสุดนี้นะครับ ซึ่งสีนี้นะครับเป็นสีที่ผมคิดว่าน่าจะโดดเด่นแล้วก็ น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูหน้าปัดดูแบบธรรมดาตรงๆเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันออกเป็นสีเขียวอ่อนๆ ซึ่งสีตัวนี้มันจะเป็นสีของ Lumibrite เลยนะครับ ซึ่งในตอนกลางคืนเนี่ยบอกได้เลยว่าโคตรแจ่มนะครับ ส่วนมันแจ่มแบบว่าคือเขาแจ่มแบบที่เขาคิดมาแล้วนะครับ ไม่เพื่อนๆลองสังเกตดูในตำแหน่ง เข็มนะครับ ตำแหน่งลูม10 ตั้งแต่ 12 3 6 กับ 9 นะครับ ซึ่งลองดูนะครับ ถ้าตำแหน่งอื่นๆเนี่ยเราจะไม่เห็นมันเป็นตัวสีเขียว ซึ่งเนื่องจากว่าเวลาเราอยู่ในตอนกลางคืนเนี่ย เวลาแสงมันส่องสว่างออกมาเนี่ย มันก็อาจจะแบบไม่ทำให้มันแบบหน้าปัดมันสว่างวาบจนเกินไปนะครับ พวกนี้มันก็คิดค้นออกมาหมดแล้วนะครับ ซึ่งผมว่ามันก็สวยดีนะ บวกกับเข็มนาทีกับเข็มวินาทีที่ปลายหรือว่าโคนเข็มของเขาเนี่ยทำออกมาเป็นสีแดงนะครับ ผมว่าเรือนเนี้ยหล่อมาก แล้วก็แถมไม่พอนะครับทำมาเป็น limited ด้วย ซึ่ง เป็นเรือนที่น่าสนใจมาก แล้วก็ limited ของทาง Citizen เนี่ยก็จะลงเลขไว้ด้านหลังเลยนะครับ อย่างตัวนี้นะครับก็จะเป็นเรือนที่ 0419/2000 นะครับ ก็แน่นอนครับฝาหลังฟูกุก็มีรูปฟูกุเป็นตัวปลาปากกระเป้าอย่างชัดเจนนะครับ ส่วนฝาหลังอ่ะก็ทำของทาง Citizen เนี่ยที่ผมชอบส่วนตัวก็คือในส่วนของฝาหลังนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็น พวก Marine Master ต่างๆนะครับ ฝาหลังของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็เนียนมากนะครับ การที่มีตัวล็อกอะไรต่างๆ ที่มีขนาดใหญ่เวลาการเปิด service อะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่ามันทำได้ง่าย แล้วก็ น้อยครั้งมากๆเลยที่แบบ เราจะเห็นฝาหลังของทางCitizen เนี่ยเวลาเปิดจาก service หรือว่าเปิดจากร้านทั่วไป หรือว่าแบบคือมันค่อนข้างที่จะเปิดง่ายนะครับ แล้วก็ปิดง่ายมากนะครับ การทำฝาหลังมาแล้วก็ตัว ตำแหน่งเปิดปิดที่มันใหญ่แล้วก็ลึกแบบเนี้ยเวลามันปิดเนี่ยมันก็ปิดได้แน่นหนามากเลย อันนี้คือในส่วนตัวที่ผมชอบนะ อันนี้คือส่วนตัวนะ ส่วนตัวฟูกุเนี่ยเอกลักษณ์ของเขาก็คือเป็นทรงดำน้ำรุ่นเก่านั่นเอง ก็ตัวเม็ดอะไรต่างๆเนี่ยก็จะอิง มาแบบเดิมๆเลยนะครับ ก็อยู่ทางซ้ายมือนะครับ ก็อย่างที่รู้เนาะตัวนี้นะครับค้นประวัติแบบลึกๆแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยก็ทำมาให้คนถนัด ใส่นาฬิกาข้างซ้ายนี่แหละ จริงๆก็คนถนัดขวาใส่นาฬิกาข้างซ้ายนี่แหละนะครับ ก็เม็ดของเขาก็จะทำออกมาอยู่ในด้านซ้ายด้วยนะครับ เพื่อปกป้องเม็ดต่อการใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วนใครที่จะเอามาใส่ด้านขวา อันนี้ก็สุดแล้วแต่นะครับ แล้วก็จะเป็นข้อดีของคนที่ ถนัดซ้ายด้วยนะครับ การปรับตั้งก็ทำได้ง่ายนะครับ ก็ในรายละเอียดต่างๆ ผมว่าเจ้าตัวฟูกุเรือนเนี้ยครบถ้วนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ฟังก์ชันวันวันที่นะครับ ตัว chapter ring ที่ไม่ดูรกจนเกินไปนะครับ ตัวตำแหน่ง lume ต่างๆนะครับ ตำแหน่งขีดต่างๆนะครับ บอกชัดเจน แล้วก็มีแยกสีอย่างชัดเจนนะครับ พอตัวนี้เข้าในที่มืดนะครับ ก็เป็นเอกลักษณ์สุดๆนะครับ ไม่ถึงกับสว่างวาบจนเกินไป การอ่านค่าเวลาก็อ่านง่ายนะครับ ไม่ใช่แบบว่าเขียวทั้งหน้าปัดเหมือนนาฬิกาหลายๆรุ่นนะที่แบบทำออกมาได้แบบเสมอกันหมดเลยนะครับ แต่ตัวนี้ก็ในตำแหน่งที่ผมบอกนะ 1 2 4 5 อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นตัวขีดสีดำๆมาเนี่ยก็ตัดกับแสงสีเขียวได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นเรือนหนึ่งที่ผมชอบเลยนะเรือนนี้นะ บวกกับสายที่ในซีรีส์นี้ในรุ่นนี้ปีรุ่นใหม่นี้นะครับทำออกมาเป็นสายยางซิลิโคนทั้งหมดทุกตัว ไม่มีรุ่นไหนที่เป็นสายเหล็กเลย มันก็ตอบโจทย์กับการใช้งานในรูปแบบของการดำน้ำอย่างแท้จริงเลยนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยมาก ใครที่ข้อแขนอยู่ประมาณ7 นิ้วอะไรอย่างเงี้ยผมว่าใส่เรือนนี้แบบโคตรหล่อเลย อย่างของผมเนี่ย ประมาณ 6.3 นิ้วอ่ะผมว่าในนาฬิการะดับประมาณ 44 45 เนี่ยสายเรือนนี้มันก็อยู่เต็มข้อดีนะครับ ใครที่ข้อแขนประมาณ 7 นิ้วขึ้นไปนะ ผมว่าเรือนนี้หล่อๆเลยนะหล่อๆเลยนะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในรูปแบบการใช้งานดำน้ำอย่างจริงจัง ส่วนตัวขอบ bezel อะไรต่างๆเนี่ยที่ผมชอบดูเนี่ยตัวนี้ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ คือแบบเวลาจะหมุนกลับหมุนไปเนี่ยค่อนข้างที่ต้องใช้แรงนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้ตอบโจทย์จริงๆนะครับ ก็ตัวเรือนอะไรต่างๆเนี่ยก็จะขัดเงาทั้งหมดนะครับ ตามสไตล์ฟูกุเลย ตัวเม็ดนะครับผมชอบมากเลยเม็ดของทาง Citizen รุ่นนี้นะโดยเฉพาะฟูกุเม็ดเขาหมุนง่ายมากนะครับ ไม่ว่าเราจะหมุนซ้ายหรือหมุนขวานะครับ หมายถึงว่ามือนะ เราจะใช้มือซ้ายหมุนหรือมือขวาที่เราถนัดหมุนเนี่ย การหมุนเม็ดก็ทำออกมาได้อย่างง่ายดายมากนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ค่อนข้างที่จะหลายรอบเลยนะ อันนี้แหละคือ กลไกการดำน้ำที่ผมว่าน่าจะถูกใจคนที่แบบเอาไปใช้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันเกลียวเนี่ยค่อนข้างที่จะ 4-5 รอบกว่าๆเลยนะครับ เวลาการเข้าเกลียวอะไรต่างๆ ถึงแม้ว่ารุ่นฟูกุเนี่ยมันจะแฮกเข็มวินาทีไม่ได้นะ แต่ผมว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานเต็มรูปแบบแล้วนะครับ นี่นะครับ กดเข้าไป แล้วก็หมุนเก็บ นะครับ ก็ขนาดผมถนัดขวาเวลาผมใช้ มือหมุนซ้ายผมก็ไม่รู้สึกว่ามันจะ หมุนยากหรือว่าหมุนไม่ถนัดแต่อย่างใดนะครับ ก็อันนี้คือเป็นตัวแรกนะตัวต่อมานะครับผมจะให้ดูในสีที่ผมชอบรองลงมาเลยนะเอาตามคนรีวิวเลยนะผมชอบสีขาว สีขาวมันให้ความรู้สึกที่แบบสะอาดแล้วก็รู้สึกเคลียร์มากๆเลยนะครับตัวนี้ก็รู้สึกว่าเราสามารถใส่เรือนนี้ได้แบบทุกๆวันเลยนะครับอย่างสีเขียวเนี่ยบางทีเราอาจจะใส่กับชุดทำงานแบบไม่ค่อยถนัดแต่พอสีขาวปุ๊บเนี่ยก็ตอบโจทย์แบบเต็มรูปแบบยิ่งคนที่เหงื่อเยอะๆเนี่ยใส่สายชนิดนี้เนี่ยผมว่าสวยมากนะครับสีขาวนี่ผมชอบรองลงมานะก็มันคือเป็นมันเรียบดีอะไม่ว่าจะเป็นตัว เข็มชั่วโมงนะครับเข็มนาทีตัวขอบต่างๆเนี่ยมันทำออกมาเป็นสีขาวหมดนะครับมันดูแบบเรียบๆสะอาดสะอาดดีนะอันนี้ชอบจริงๆนะครับ รองลงมาที่ชอบก็คือตัวน้ำเงินดำตัวนี้นะครับหรือว่าเป็นแบบ blue black นะครับคล้ายๆแบบ แบทแมน Rolex อะไรแบบเนี้ยซึ่งทั้งเต่าของทาง Seiko ก็ทำออกมาเป็นสีนี้อยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็ Citizen เนี่ยผมว่ารุ่นที่เขาทำออกมาฟูกุหลังๆเนี่ยเขาค่อนข้างฟัง คนใส่จริงๆนะแล้วก็ดูกระแสด้วยนะครับก็ทำออกมาสีค่อนข้างที่จะ ตอบโจทย์คนใส่อะใครที่ชอบแบทแมนหรือว่าชอบน้ำเงินดำเนี่ยผมว่าเรือนนี้ก็สวยนะครับเรือนนี้ก็สวยลองลงมานะครับสีที่ขัดไม่ได้เลยนะครับจากซีรีส์ที่แล้วก็มีนะครับก็จะเป็นตัวเป๊ปซี่นั่นเองนะครับเรือนนี้ก็จะตอบโจทย์ทุกกาลเวลาแล้วก็ทุกๆยุคทุกๆสมัยเลยนะครับต้องมีมาแน่นอนนะใครที่ชื่นชอบในรุ่นพวกนี้นะครับก็สามารถเลือกตามสไตล์ของตัวเองได้เลยนะครับส่วนสีเป๊ปซี่เนี่ยที่มันแตกต่างจากสีอื่นๆเนี่ยถ้าเพื่อนลองสังเกตตำแหน่งเข็มชั่วโมงกับเข็มวิมันจะเป็นสีแดงในส่วนของตัวรุ่นอื่นๆเนี่ยมันจะเป็นสีเรียบนะครับ นี่อย่างแบทแมนอย่างเงี้ยนะครับสีเรียบหมดนะครับส่วนตัวนี้ก็จะมาเป็นสี เข็มสีแดงเข็มวิสีแดงเหมือนกับตัว Limited Edition นะครับส่วนเจ้าตัวธรรมดาอย่างตัวพวกเนี้ยเวลาเราพลิกดูด้านหลังเนี่ย มันจะไม่บอกแล้วนะครับว่ามันจะเป็น มันไม่บอกแล้วว่ามันเป็นเรือนที่เท่าไหร่เป็น Limited มันจะไม่บอกแต่มันจะบอกว่ามันเป็นกระจก sapphire อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ก็เพราะว่าในซีรีส์นี้นะตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคานะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงนะครับแล้วก็สามารถจับต้องได้แบบสบายๆแล้วก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ใช้งานได้ยาวนานมากๆใครที่เคยใช้ในซีรีส์ ProMaster นะครับผมบอกเลยว่าต้องถูกใจในเรื่องของความทนทานของเขาแน่ๆนะครับ ก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ละกันนะครับเดี๋ยวก่อนจากกันนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวกล่องกันก่อนนะครับตัวนี้ไม่ดูไม่ได้นะ ก็ตัวกล่องของเขาเนี่ยใครที่เพิ่งเคยดูคลิปนี้คลิปแรกเนี่ยผมก็จะให้ดูเนาะถ้าเป็นฟูกุเนี่ยกล่องของเขาเนี่ยจะเป็นแบบถังออกซิเจนแบบ เวอร์วังอลังการมากเลยแค่กล่องเนี่ยใครที่ชอบสะสมนะครับหรือว่าจะ ชอบเอาแบบโชว์อะไรอย่างเงี้ยผมว่ากล่องของเขาเนี่ยทำออกมาได้ดีมากก็กล่องของเขาเนี่ยไม่ใช่จะมีในเฉพาะรุ่น Limited นะครับจะมีในทุกๆรุ่นเลยที่เป็นฟูกุนะครับ ก็ได้กล่องมาแบบสวยงามเวอร์วังมากนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอานาฬิกาใส่ในหมอนแล้วก็เอาใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ตั้งโชว์ได้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับในส่วนนี้ที่เราเห็นเป็นเหมือนโลหะตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ก็ทำล้อแบบถังออกซิเจนจริงๆ ตัวนี้จะหมุนปิดอะไรไม่ได้เลยนะทำออกมาเป็นแบบหล่อเป็นพลาสติกออกมานะ ก็จะใช้งานไม่ได้นะครับ ก็ทำออกมาให้มันสวยแค่นั้นเองนะครับ หรือว่าสวยมากนะครับ เอาไว้ตั้งโชว์อะไรเงี้ยสวยจริงๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวกล่องแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีอะไรสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟูกุตัวใหม่นี้นะครับ ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถโทรมาก็ได้นะครับ หรือว่าจะเพิ่ม QR code มาเป็นเพื่อนของทางที่ร้านกันสอบถามกันเข้ามาก็ได้นะครับ ยังไงวันนี้ผมบอสจาก Channel Wimol Tapae ก็ฝากเพื่อนๆไว้ประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ